โอ้โห แล้วมั่วแมปซะด้วย เออ แล้วก็เก่งซะด้วยเนาะ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่ามันคือทาง <laughs> เออ แล้วหนูก็เก่งซะด้วยเนาะ มันคือทางอะไรอ่ะ
อ่านหนึ่ง
ที่ไหนเฮียเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ริมเล
โอเคมา
เดี๋ยว เราสามารถถ่ายส่งให้มามีดูไหมอ่ะ
แม่มาจบปูนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมหนูจะ
เอ้ย เอ้ยหลังคานี้หนูเคยเห็น
ปูนไปเนี่ย
ที่วัด
ไม่ฉันจะไปเล่นธนาคาร
เยอะ
หลังธนาคารจบไง
ธนาคารขาดหนึ่งไม่เอาคาเทีย
กำลังไปเอา
เอ้ย อันนี้หนูเคยเห็นที่วัดมันจะเป็นที่โพอะไรสัก
พี่แม่บอกให้ไป
เอา
อย่าง ใช่ไหมหลังคาเนี่ยชัวร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันอยู่แถวแถวตรงข้าง
เป็นทางผ่าน
ผ่านมาทางนี้
ล่างอ่ะ หนูก็ไม่แน่ใจว่า
ผ่านแบบบังคับได้
คือแล้วมันเป็นไฮเวย์อ่ะแล้วแบบเก่งซะด้วยดิ โรงพยาบาลบ้ายังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน ไอ้ตรงอันนั้นน่ะ ไอ้ตรงที่มันเป็นทางขึ้นไปอ่ะใช่ป่ะหมายถึง
เนี่ยรถกูดหลักแม่งบูทได้ถึง500เลยเฮียขับไม่ได้
เราต้องไปที่นี้ก่อน นี่ไงหลังคา ใช่ไหม เนี่ยหนูจำได้ว่ามันเป็นหลังคานี้ ใช่ไหมนะ หนูจำได้ว่ามันเป็นหลังคานี้แล้วแบบ โอ้โห <laughs> ไม่แล้วคนดูแล้วไฮเวย์เนี่ยหนูต้องขึ้นไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ อืม เราต้องขึ้นทีละอันเนาะ อันนี้ก่อน ก็ขึ้นไปบนสุดเราจะเจอ ตอบ ไม่ อยู่ไหนอ่ะ
ให้ใช่ไหมให้โอเคขอบคุณ
อืม
เทียมึงไปฟาร์ม
ต้องไป
เอาเดี๋ยวแม่พาขอล้านหนึ่ง
ร้านหนึ่งเฮียอะไรมึงจะได้ตอนไหนฮะไอ้มีดมึงเนี่ย
เออ นี่ทาง ไม่เจอแล้วอ่ะ อยู่ไหนอ่ะมันใช่ทางเดียวกันไหมอ่ะ เนี่ยหลังคาเนี่ยมันคือหลังคานั้น คืออะไรวะ คนพวกหนูไม่เก่งแมปเลย โอ้ย เอ้ย เอ้า เอ้ย
อ้าวไหนบอกหาไม่เจอไงครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ริมเลคานหนึ่งริมเลคานหนึ่ง
ไม่ได้เหรอครับ
ได้ยินครับ
ไอเทียไปยัง
อ้าว แล้วทำไมไม่ตอบ
ธนาคารหกคนปะ
ต่อไปแล้ว
ธนาคารหกคน
สองค่ะสอง
เลขอะไรครับ
อะไรครับ
เลขอะไร
เทียนไปยัง
จะเอาอะไรให้ครับ
ไปแล้วไปแล้วเนี่ยขาดสองคน
กาแฟไง
โอ้พี่แม่ขับไล่หนูเหรอ
อืม
เออเมื่อไหร่มึงจะได้มีดอ่ะ
งั้นเอาไม่ได้เดี๋ยวจกปูนให้เดี๋ยวไปเอามาปีให้
1165ครับ
กูเห็นมึงจะจกปูน3
หาเจอได้ไงครับ
อาทิตย์ละ
เอางั้นเดี๋ยวไปส่งให้เอา
เราค้นหลังคาเนี้ย
มันชนทำไมวะ
เนี่ย
อ๋อ
เราจำหลังคานี้ได้แล้วเราก็เลยลองขึ้นไฮเวย์ดู เมื่อกี้ตรงนู่น
โอเค เก่งกันนะเนี่ย
ตอนแรกไม่รู้เลยครับ
โกงหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่โกงโกงยังไงอ่ะ
นี่
ถามคนอื่นหรือเปล่า
ไม่มีครับรู้ตัวเองเลย
ใช่หรือเปล่า
ใช่เลย
ไหน คนไม่โกหกต้อง ทำไงให้เชื่อครับ ตาใสหรือเปล่าต้อง ถ้าเวลาพูดแล้วไม่โกหกต้องเป็นตาใสๆแต่ถ้าโกหกก็จะ
พี่มินนี่
ตาไม่ใส
ตาใสๆคืออะไรครับงั้นไม่ให้ดูเลย คลิป
อ้าว
ปิดหน้า
อ้าวแสดงว่าโกหกใช่ไหมถ้างั้น
ไม่ได้โกหกเขาพูดความจริง ไม่เคยโกหกเลย
ไปตีใครเข้ามาครับชนะด้วยเหรอแล้วเป็นมาเฟียด้วยเนี่ยผมต้องทำตัวไงเนี่ยไปชนะเขาอีก ทีนี้ก็ ไปกันใหญ่ละ
ไม่ใช่ครับ
เป็นมาเฟียตัวใหญ่ตัวโอ้โหตัวเป้งด้วยอ่ะ
เราต้อง คือเรามีหน้าที่แค่ ช่วยปฐมพยาบาลครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าว เมื่อวานเห็น
เห็น
ตอนเสมอกัน1-1แล้วก็ไป พาลิงไปเลี้ยงครับ แล้วก็ไม่ได้ดูต่อ
ขอ ใช่ เรา ตอนนี้เรา ชนะเก่งไหมกำลังใจดี
เป็นมาเฟีย แถมไปตีคนอื่นเขาอีก
ไม่ใช่ค่ะ
จะฝากชีวิตไว้ได้ยังไงเนี่ยชีวิตอันตรายนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ เรา
อืม
คุณอยากฝากชีวิตไว้กับเรา
ใช่ครับจะฝากชีวิตไว้ได้ยังไงเนี่ยในเมื่อเป็นมาเฟียเนี่ย ชีวิตอันตรายมากเลย
ฝากไว้ได้เลยเดี๋ยวจะออกจากการเป็นมาเฟียเลย
อ้าว ไม่เอาสิก็ต้องเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า ใช่ไหม
ล้อเล่นเราอันนี้เราดูแลคุณได้
ใช่เหรอครับ
เรา สัญญา มั้ง
อุ๊ยลืมไปว่าจะไม่เจอเนี่ยวันนี้
อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เราไปส่งคนที่ตลาดแล้วเดี๋ยว ค่อยแยกกันก็ได้
เลขาดสองริมเลขาดสอง
โอเค เราก็แยกกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเจอกันเนาะ
แต่ ก็คุณบอกว่า2 เดือน ใช่ไหมล่ะ
ใช่ 2 เดือน
อืมอืม
อืม แต่ขายวันปลดล็อกนะ
ฮะเท่าไหร่ครับ ถามเฉยๆนะ
ไม่รู้ราคาครับ ตอนนี้
เออ
ไม่รู้ราคาพูดเฉย
ตลาดอยู่ไหนวะ